สวัสดีครับผู้ชมติดตามนะครับแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกกลุ่มดูลายมือฟรีทุกท่านนะครับคลิปนี้เช่นเคยนะครับมาตอบคอมเมนต์นะครับในรูปแบบของคลิปวิดีโอกันนะในการอาจจะไม่ได้รายละเอียดมากมายนะครับถ้าเกิดจะดูแบบละเอียดหนึ่งชั่วโมงก็คงต้องเป็นดูแบบส่วนตัวนะครับส่วนตัวก็มีค่าครูนั่นแหละครับนะโอเคนะครับไปที่ลายมือนี้ฉะนั้น ลายมือนี้ถือว่าต้องชมนะครับชมในรูปแบบของคำว่ามีความพยายามนะถือว่าใช้ได้เลยครับข้อแรกครับไปดูนะครับ ฉะนั้นนะครับในตารางนี้นะครับถือว่าโดยรวมนะครับการถ่ายรูปลายมือนะครับถือว่านะครับอยู่ในกฎของคำว่าหมอดูท่านเขาดูได้นะครับเออหมอดูทุกท่านก็ก็ดูได้นะแต่ทีเนี้ย ดูแล้วนะครับคอมเมนต์ยังไม่เกิดนะครับเขาเลยเอ๊ะก็ถ่ายดีแล้วนะใส่วันเดือนปีอะไรให้ครบแล้วทำไมยังไม่ได้ตอบนะครับต้องบอกว่าน่าจะอาจารย์หลายๆท่านก็คงยังไม่ว่างนะครับทีนี้มันเกิดจากอะไรนะครับกลับไปดูที่ที่ผ่านๆมานะครับ ที่ผ่านๆมาเนี่ยมันมี คอมเมนต์ก่อนหน้านั้นแหละเห็นไหมครับเนี่ยรบกวนดูลายมือให้หน่อยครับนะครับไอ้ตัวนี้ลบลบนะ <laughs> ลบนะครับเออน่าจะใช้ตัวตัวผิดนิดหนึ่งนะครับถือว่าลบเนี่ยน่าจะเป็นรอเรือนะครับแปลว่ารบกวนนะแต่ถ้าลบเนี่ยลบเลยลบก็คือลบทิ้ง <laughs> แบบนี้นะครับรบกวนดูลายมือให้หน่อยได้ไหมครับนะอยากรู้ชะตาอยากรู้ว่าชีวิตจะได้ดีไหมนะครับก็ถามแบบนี้นะครับชีวิตจะได้ดีหรือไม่นะครับนี่คือคำถามนะฮะนะครับเออแต่ทีนี้ คอมเมนต์เนี้ยนะครับอันนี้ยังไม่เกิดมีเกิดคอมเมนต์ก็อาจจะมีเรื่องของการถ่ายรูปมือหรือลงรายละเอียดนะครับแต่ทีนี้ด้วยวันเดือนปีก็ไม่มีอายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับตัวนี้ครับแต่ถ่ายลายมือใช้ได้นะครับ แต่ทีนี้พอมาถึงตัวนี้ก็เลยแก้ไขด้วยการ นะครับ ใส่ชื่อแล้วก็วันเดือนปีให้นะนะครับก็ง่ายเดี๋ยวก็จะมีอาจารย์หลายๆท่านเข้ามาตอบให้อีกนะครับ ฉะนั้นนะครับอยากรู้ชะตาชีวิตจะดีไหมครับนะแล้วทำงานเกี่ยวกับอะไรถึงจะรวยนะนะครับนี่คือทำงานอะไรถึงจะรวยนี่นะครับ ทีนี้ต้องบอกก่อนนะว่าในส่วนที่ ผมดูดวงมาเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งศึกษาเรื่องดวงดีกว่า <laughs> นะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของธรรมะเราเนี่ยนะครับถ้าลักษณะของการตื่นธรรมซะหน่อยเนี่ยก็คือ ในเรื่องของการงานนะ ฉะนั้นทุกคนเกิดมาเพื่อ อยากจะรวยนะเข้าใจนะครับแต่รวยระดับไหนแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับมันลายมือหรืออะไรก็ตามบอกถึงความโลภอะไรก็ตามฉะนั้นคำว่ารวยอยู่ในขั้นของคำว่าพอดีไม่ถือว่าเป็นการ โลภนะครับย้ำนะครับคำว่ารวยนะครับบางทีคนก็รวยอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ยิ่งรวยขึ้นไปอีกอันนั้นไม่ถือว่าโลภเพราะอะไรครับเขาอยู่ในวิสัยที่เขาหาได้นะวิสัยที่หาได้เหมือนพระเจ้าหรือพระเวลาเราไปสวดเวลาให้พรก็บอกว่า ถ้าเกิดอันไหนที่มันเหนือวิสัยนะครับขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จนะแสดงว่าถ้าเกิดเรามีความตั้งใจที่เป็นไปได้นะถ้าเกิดสมมติว่าผมไปทำงานวันละ สองร้อยบาทนะแต่ผมอยากได้เงินเป็นสิบล้านที่สิบล้านเนี่ยมีอย่างเดียวคือปล้นๆนะครับมันจะได้ถูกต้องไหม ฉะนั้นอันนี้ลายมือของเขานะครับถือว่าอยู่ในกลุ่มของอยู่ในโจทย์นี้พอดีครับไม่ได้โลภนะครับแต่ผมมองว่าเขามีเป้าหมายจากเส้นนี้ครับ เส้นนี้มีความเป้าหมายนะครับเรื่องของว่าเป้าหมายเป็นคนที่มีเป้าหมายนะครับทำอะไรก็ตามนะอยากมีเป้าหมายอยากจะร่ำจะรวยแต่ทีนี้ดูจากภาพแล้วนะครับก็คงไม่ใช่รวยแบบลักษณะไม่มีเหตุและผลแสดงว่าลายมือนี้อยากรวยแต่มีเหตุมีผลนี้ข้อดีนะครับพูดถึงข้อดีนะสรุปคือข้อดีนะครับนะ ฉะนั้นก็ถามว่าทำอะไรถึงจะรวย นี่คือปัญหาใหญ่ของเวลาคำถามของแต่ละแต่ละท่านนะครับใหญ่ตรงไหนล่ะถ้าเกิดคุณจะเชื่อหมอดูยกตัวอย่างถ้าเกิดผมบอกคุณไปทำเล่นหุ้นของเขาสิซื้อหุ้นตัวนั้นหุ้นตัวนี้ เห็นไหมครับถ้าเกิดหมอดูจะแนะนำไปแบบนี้นะ ตอนที่สมัยผมยังเป็นหมอดูเนี่ย ใครก็พูดได้นะครับเจ้าทุนที่ไหนล่ะเจ้าเงินที่ไหนล่ะนี่นะครับนี่คือในส่วนที่เวลาหมอดูจะวิเคราะห์ไปตามศาสตร์อย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะครับฉะนั้นสิ่งที่ผมใช้ก็คือ หนึ่งความเป็นไปได้ สองศาสตร์นะครับเป็นไปได้คือเจ้าตัวต้องเข้าถึงมีความสามารถถึงนะครับแล้วก็ดวงประกอบเข้าไปอีกเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นสิ่งที่เราต้องใช้เหมือนเดิมก็คือเรื่องอะไรครับ หลักพระเจ้านะก็คืออะไร เขาเรียกว่าอิทธิบาทสี่ก็คือรักงานฉะนั้นสำคัญก็คือความรักงานนั่นเองครับงานที่เราถนัดก่อนอันดับแรกเลยอายุตอนนี้เจ้าของลายมือสี่สิบปีกับอีกหกเดือนเนี่ย ถ้าเกิดเราจะไปทำงานอะไรก็ตามหยิบจับอะไรถ้ามันไม่รักเนี่ยมันจะยากนะครับใช้ว่ายากก็คือหนึ่งเมื่อเกิดปัญหาการงานเราก็จะท้อแท้นะครับคือไม่อยากสู้อ่ะทั้งทั้งที่งานนั้นอาจจะถูกโฉลกก็ได้นะแต่เราไม่ชอบนะยกตัวอย่างถ้าเกิดให้ผมไปทำอาหารเนี่ย ผมดวงผมว่าทำอาหารดี แต่ผมไม่ชอบทำอาหารจับทัพพีทับเก้งก้างยังไม่เป็นเลยนะครับฉะนั้นแต่ผมชอบงานแบบนี้นะครับการไม่ต้องไปเปื้อนอะไรมากมายอันนี้คือกรณีของผมนะนะครับก็เลยกล่าวว่าเป็นหมอดูไปนะครับที่ว่าหนึ่งงาน นะครับสิ่งที่เรา ถนัดดีกว่านะครับนะ ทีนี้นะครับ ความสำเร็จต่างหากนะครับว่าลายมือนี้ถามว่ามีโอกาสร่ำรวยได้ไหมนะครับมีโอกาสร่ำรวยได้นะครับร่ำรวยจากความขยันนะครับไม่ใช่ร่ำรวยจากการฟลุกนะนะครับเพราะอะไรเราดูจากเส้นนะครับข้อแรกหนึ่งเส้นเป้าหมายหรือเส้นเรียนรู้เนี่ยครับเส้นนี้เขาเรียกว่าถึงความ นะครับพยายามตั้งตั้งใจนะครับเรียนรู้นะครับเรียนรู้เส้นนี้เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ด้วยนะครับหมายถึงว่างานที่เราถนัดเรามักจะไปค้นคว้าก่อนมันทำอะไรดีแต่ถ้าเกิดมือหนาๆแบบนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดทำมันได้สองทางนะครับไม่ค้าขายก็เป็นช่าง นะครับลายมือแบบนี้ไม่ค้าขายก็เป็นช่าง นะเข้าใจนะครับไม่ค้าขายเป็นช่างนี่โอเคแล้วครับถ้าเกิดเป็นช่างนะครับทีนี้ครับถามว่าเส้นวาสนาโดยรวมนะครับถือว่าสวยไหมไม่ถือว่าสวยนะครับเพราะมันมีขาดขาดเป็นตอนๆอยู่นะครับ แต่ ดีกว่าไม่มีไหมดีกว่านะ สองต่อมาครับเส้นนี้ต่างหากที่เป็นปัญหาในลายมือนี้ครับเนี่ยวิ่งเส้นนี้เส้นเข้าชนฉะนั้น ลายมือนี้ถ้าเกิดไปทำรูปแบบของข้อแรกก่อนถ้าเกิดค้าขายดันไปทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนฝูง โดนโกงครับนะมีโอกาสโดนโกงสูงเลยล่ะนะช่วงไหนล่ะอายุนี้แหละครับนี่แหละอายุนี้เลยนะครับประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสอง สี่สิบสามเนี่ยนะครับต้องระวังให้ดีนะครับเป็นช่วงที่เสียเครดิตได้ง่ายโดนเขาโกงได้ง่ายนะครับเข้าใจนะเออแล้วแม้กระทั่งทำงานนะครับถ้าเกิดเอ้าอาจารย์ผมทำรูปแบบของงานบริษัทอยู่นะนะครับฉะนั้นถ้าเกิดทำงานบริษัทเส้นอายุแบบนี้นะครับเส้นที่ตัดไปเนี่ยนะครับทำอะไรก็ตามนะถือว่าเรื่องของเจ้านายหรือในหน่วยงานนะครับไม่ค่อยเห็นเห็นความสำคัญเราเท่าไหร่ต้องอดทนครับนะเข้าใจนะครับอย่าไปแต่ที่สำคัญถ้าเกิดจะไปค้าขายเนี่ยไอ้ถ้าถ้าจะไปค้าขายก็จะไปร่วมคนอื่นนะถ้าไม่ไปร่วมกับคนอื่นนะมันก็จะไปได้ง่ายแต่ถ้าไม่ร่วมคนอื่นมันก็ต้องไปทำกับครอบครัวสิหรือคู่ครองสินะครับน่าจะใช่นะครับในความเป็นจริงที่กลับไปดูที่มือซ้ายครับเอ้า นะครับฉะนั้นเส้นลายมือซ้ายเนี่ยมันมีปัญหาอะไรอยู่นะครับเส้นลายมือซ้ายบอกถึงคำว่า ความรักนะเข้าใจนะครับเส้นความรักที่พุ่งวิ่งเข้าชนแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า ไม่ได้ดั่งใจดีกว่าใช้ไม่ได้ดั่งใจดีกว่านะฉะนั้นต้องบอกนะว่าลายมือนี้นะครับ มันขัดกันอยู่ก็คือหนึ่งพอจะมาทำรูปแบบของธุรกิจ ของเราหรือครอบครัวเรา ดันไปมีปัญหากับคู่ครองได้ง่ายนะครับบางทีไม่ได้บอกว่าคู่ครองไม่ดีนะแต่ผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องโปรเจกต์ไม่ตรงกันนะคือความคิดไม่ลงตัวนั่นนะครับแต่ถ้าเกิด ถามว่าดวงนี้สมมุติก่อนนะเออผมแจ้งว่าสมมตินะเพราะเป็นไปได้ยากมากนะครับ ยอมยอมหน่อยก็คือถ้าเกิดเรื่องของคู่ครองก็อาจจะบ่นเก่งเขาอาจจะบ่นเก่งนิดนึงจ้ำจี้จ้ำไชนะครับอาจจะพูดง่ายๆคือภาษาชาวบ้านก็คือกลัวเมียนิดนึงจะดีนะกลัวเมียคือฟังเขาหน่อยนะครับในดวงนี้ถ้าเกิดฟังคู่ครองนะครับก็คือพูดง่ายๆคือในดวงเขาบอกว่าเรื่องของคู่ครองเนี่ยนะถือว่าจะเป็นเหตุและผลทำให้เรา ร่ำรวยได้นะก็คือถ้าเกิดแฟนเขาค้าขายอยู่นะครับสมมติก็สมมตินะตัวเราดันเป็นไปทำช่างอยู่นะเป็นช่างนะครับสมมติเราเป็นช่างแล้วแฟนค้าขายอยู่แฟนก็เฮ้ยพอเป็นช่างนะไม่พอจะรวยหรอกมาทำค้าขายด้วยกันเนี่ยนะครับแต่ตัวเรานะครับโดยมีเส้นที่มันไม่เห็นด้วยนะครับเส้นแบบนี้ครับเนี่ยแบบนี้เส้นที่คู่ครองหรือเรากับคู่ไม่เห็นด้วยฉะนั้นไม่ใช่ไม่รู้ว่าเราไม่เห็นด้วยหรือเขาไม่เห็นด้วยนะครับมันก็เลยกลายว่าขัดขัดกันนะมันขัดขัดกันเท่านั้นเองครับก็เลยกลายว่าอ้าวนะครับในเรื่องของคู่ครองก็เลยไม่ได้ดั่งใจในดวงนี้นั่นเองนะครับนะถ้าเกิดจะมาทำธุรกิจส่วนตัวก็จะมีปัญหากับคู่ตัวเองนะครับขายด้วยค้าขายด้วยกันถกเถียงกันได้ง่ายแต่ถ้าเกิดถามว่าทำอาชีพอะไรล่ะถ้าเกิดทำคู่ต้องค้าขายครับดวงนี้ค้าขายถ้าจะขายแบบรูปแบบการเป็นตัวกลางรับของเข้ามาขายต่อหรือบางทีอาจจะไปขายของตามตลาดนัดหรือขายเกี่ยวกับพวกของกินอาหารแต่ต้องไม่ใช่ตัวเราเป็นคนทำเองนะครับเพราะดวงนี้บอกว่าถ้าเกิดทำมันต้องทำร่วมกันกับคู่คือเส้นนี้ครับนะต้องทำร่วมกันกับคู่แต่บังเอิญนะครับเราก็พยายามจะยอมยอมแล้วล่ะไอ้ไอ้คนที่เป็นเมียก็ค่อนข้างที่จะโน่นนะอาจารย์มันอย่างนี้เลยครับมันก็เหตุแล้วอันนี้คุณไปแก้กันเอานะครับซึ่งในเรื่องของดวงเนี่ยครับคงคงพูดอะไรบอกอยู่ในในรูปแบบอากาศเนี่ยว่าคงพูดเยอะไม่ได้นะเอาเป็นว่า ถ้าเกิดทำธุรกิจส่วนตัวหรือครอบครัวมักจะมีปัญหากับคู่ได้ง่ายก็ไปปรับกันครับปรับ mindset ปรับความคิดกันใหม่นะถือว่าเรื่องของการปลองดองฉะนั้นพูดง่ายคือถ้าเกิดทำธุรกิจกับครอบครัวทำกับเมียเรานั่นแหละครับเพราะดวงคุณน่าจะมาจากเพศตรงข้าม นะเขามีความสำเร็จแต่กว่าจะสำเร็จได้ก็ถกเถียงกันเป็นว่าเล่นเท่านั้นเองครับไปแก้เอานะครับในส่วนนี้นะถ้าเกิดถามว่าอาชีพอะไรถึงจะรวยนะครับยังไงก็ตามในมือนี้ถือว่ามือฝ่ามือเนี่ยถือว่าใช้ได้ครับฝ่ามือที่เต็มนะครับฝ่ามือที่เต็มแบบนี้นะครับมันไปถึงอยู่แล้วครับเรื่องของการเงิน แต่ พูดง่ายคือการเงินนี้ผมไม่ได้ห่วงเลยนะครับลายมือนี้ถือว่าเขาหาเงินเก่งนะครับแต่ที่ถามมาว่าจะรวยน่าจะอยากได้ที่มันมากขึ้นนะครับหรือถ้ายังไม่รวยก็คือกำลังจะมีความขยันความภาคเพียรมากขึ้นอยู่นะใช้คำว่าช่วงของมันแต่ทีนี้ครับในช่วงของเขาอายุสี่สิบมันดันมาอยู่ตรงนี้พอดีนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับสี่สิบเนี่ยอยู่ประมาณนี้เลยไปฉะนั้นปัญหาครอบครัวปัญหาหนี้สินภาระหนี้สินก็ยังมีอยู่นั่นเองนะครับเอ้าแล้วปัญหาอะไรนะครับเรื่องของผู้ปกครองยิ่งปีนี้นะครับปีนี้นะตั้งแต่วันเกิดมาเนี่ยตั้งแต่กลางปีหก หก หกแปดต่อหกแล้วถึงหกเก้าเนี่ยดังมีปัญหาเรื่องของคู่ครองซะด้วยสินะครับไม่รู้คุยอะไรกันที่ยังไม่ลงตัวนะก็บางทีเราอาจจะบางทีเจ้าของลายมืออาจจะอยากจะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนแล้วคู่ครองยังไม่ให้ไปมันก็เป็นไปได้นะครับแต่ยังไงก็ตามนะเข้าใจนะครับในปีหน้านะครับในปีหน้าคือหลังจากวันเกิดคุณก็คือปีนี้แหละเอาไปว่าเผื่อๆเลยก็คือหลังจากวันเกิดไปแล้วนะครับนะประมาณสักกรกฎาคมหกเก้าต่อเจ็ดศูนย์เนี่ยนะครับ เรื่องของการเงินจะขยับตัวนะขยับตัวนะครับแต่ยังไม่บอกว่ามีความสำเร็จโดยชัดเจนนะคือเรื่องของการจับเงินการคาดหวังจะได้เงินอันนั้นอันนี้มาหมุนมีโอกาสได้สูงนะครับเพราะในเส้นนี้ถือว่าเส้นลายมือนี้นะครับที่ช่วงของเส้นมันก็จะผ่านไป ส่วนเส้นของเส้นนี้ครับเขาเรียกเส้นใจมันจุดมันสั้นไปนะครับรสสัตว์ก็คือเรายังมีความเป็นอีโก้อยู่ก็คือมีความเอาเอาตัวตนนะครับเอาก็ยึดมั่นตัวเองอยู่นะมีความเชื่อมั่นตัวเองอยู่นะเรื่องของคำว่ายังมีความทุกข์ใจเรื่องของการเงินไหมจากที่ยังไม่พอก็อยากได้เยอะหรือมีเยอะอยู่แล้วก็อยากได้มากกว่านี้ฉะนั้นลายมือนี้ถือว่ายังเหนื่อยกับเรื่องของการเงินและครอบครัวอยู่นั่นเองนะส่วนอายุนี้ก็เช่นเคยครับพอนี้นี่ครับส่วนโล่งๆขึ้นไปเนี่ยนะผ่านสักสี่ห้าสี่หกเหมือนเดิมนะครับปกติลายมือคนเราพอสี่ห้าสี่หกขึ้นไปถ้าเกิดไม่มีเส้นแบบนี้นะครับไม่มีเส้นรบกวนเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าโอเคนะครับถือว่าลายมือนี้อยู่ในกลุ่มของช่วงอายุ ผมใช้คำว่าช่วงอายุมากกว่านะว่าเส้นปัญหาเรื่องของครอบครัวคือสองเส้นนี้มันเป็นปัญหาอยู่ณตอนนี้ครับเนี่ยนะครับสี่สิบกับสี่สิบสองเนี่ยนะครับน่าจะมีปัญหาอยู่นะยังยังไม่พ้นนะเพื่อให้คือยังมีปัญหาเรื่องประเด็นเรื่องของครอบครัวยังคุยกันยากอยู่ก็เหมือนลักษณะของเส้นนี้นะครับที่วิ่งเข้ามาชนเนี่ยนะครับช่วงนี้สักสามสิบเจ็ดเนี่ยนะครับประมาณสักสามสิบเจ็ดมันมีปัญหาละนะครับเนี่ยสามสิบเจ็ดประมาณนี้นะผมแค่คร่าวๆนะครับไปสามสิบหกนะประมาณสามสิบหกเออคร่าวๆเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับเหมือนว่าจะมีปัญหากับคู่ถึงขั้นต้องการเอ่อเส้นวิ่งเขาแตกชนแบบนี้ถือว่าเส้นวาสนาขาดนะครับแบบนี้ถือว่าบางทีทะเลาะกันหรือเลิกกันหรือมีปัญหากันถึงขั้นไปอยู่คนละที่ก็ยังมีนะครับนะเข้าใจนะอันนี้เป็นแค่คร่าวๆนะครับไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้แน่นอนนะผมแค่ ดูจากคำว่าดูจากเส้นว่าในช่วงปัญหาของความรักเนี่ยมันมีเส้นนี้หนึ่งเส้นแล้วสองเส้นแล้วก็สามเส้นเนี่ยนะสามเส้นก็คือไม่ใช่ว่าเฮ้ยผู้หญิงสามคนแล้วอาจารย์ไม่ใช่นะนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องของความรักที่วิ่งกระทบทำให้เรา คุยกันนะครับไม่ค่อยจะลงตัวคุยกันได้ยากเท่านั้นเองครับฉะนั้นแก้ที่ใครล่ะตัวเรานั่นแหละครับนะก็คือถือว่าถ้าเกิดเอ้านะบางทีผมได้เมีย นะครับมันก็ชอบสั่งนะอาจารย์เนาะเดี๋ยวนะครับเขาก็บอกว่าเอาฟังฟังกันหน่อยนะครับถือว่าถ้าเกิดเขาสั่งเราบอกเรานะก็ถือว่า เราก็อดทนเอานะแต่ทีนี้ถ้าเกิดกลับมาในรูปแบบของถ้าเกิดยังไม่มีเมียล่ะนะครับอะไรจะเกิดขึ้นฉะนั้น ฉะนั้นถ้าเกิดยังไม่มีคู่นะครับปีนี้ตกปีที่นะครับลงเรื่องของความรักแต่ความรักนั้นไม่ได้ดั่งใจนะครับก็คือบางทีบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นพ่อม่ายอยู่แล้วไปชอบแม่ม่ายหรือมีผู้หญิงกำลังจะเข้ามาหรือบางทีกำลังจะมีเด็กสวยๆเข้ามา <laughs> นะครับก็ต้องดูนะครับเป็นเรื่องของความรักที่ ยังไม่ได้ดั่งใจใช้ว่าแบบนี้ดีกว่านะนะครับบางทีก็ถ้าเกิดคนมีคู่แล้วนะครับเออก็ดูเรื่องของความรักหน่อยนะส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ความรักที่จะเข้ามาก็ดูให้ดูหน่อยนะ <laughs> มันเป็นช่วงที่อาจจะ ถ้าเกิดเป็นคนโสดอาจจะได้ไปชอบของเขานะก็ได้นะเข้าใจนะครับอันนี้ผมแก้คร่าวๆนะไม่ได้บอกโอ้ยตายเลยเห็นไหมอาจารย์พูดแบบนี้ <laughs> มันต้องไม่ใช่ความหมายขนาดต้องไปให้ทะเลาะกันนะครับแค่บอกว่าเส้นเรื่องของครอบครัวหรือความรักยังมีประเด็นอยู่นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดเอามันไม่มีเรื่องชู้สาวอาจารย์แต่กำลังจะคุยกับเมียนี่แหละว่าจะ หาเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อที่จะไปทำงานเมืองนอกเพื่อที่จะเดินทางนะครับอันนี้ก็ก็ก็คงก็คงต้องเป็นแต่ทีนี้ปัญหาถ้าเกิดจะทำทำธุรกิจหรือจะเดินทางนะครับในส่วนเรื่องของเส้นเนี่ยมันดันมีเส้นนี้พุ่งขึ้นไปชนแบบนี้ครับวิ่งชนแบบนี้ถ้าเกิดจะมีเรื่องของการลงทุนหรือคำว่ากำลังจะเดินทางต่างๆเนี่ยครับที่มีคนอื่นชักชวนนะครับต้องดูให้ดีนะนะครับในเรื่องของมือขวาจะมีโอกาสที่จะโดนโกงได้อีกนะครับนะเฮ้ยมันมีประเด็นนะครับทำไมมันพูดยากขนาดนี้ จากโยกไปข้างซ้ายก็ได้โยกไปข้างขวาก็ติดปัญหาหมดอะไรอะนะฉะนั้นมันเป็นช่วงครับต้องบอกว่ามันเป็นช่วง ต้องบอกว่าช่วงนี่คือช่วงที่ใช้คำว่าชีวิตของคุณมีกระดานแผ่นเดียวนะครับจากซ้ายขวาก็ไม่ได้ซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้นะครับฉะนั้นลายมือบอกว่าเอ้าอาจารย์ผมไหนบอกว่าผมมีโอกาสจะร่ำรวยได้ฉะนั้นข่าวว่าร่ำรวยเนี่ยฝ่ามือบอกว่าคุณหาเงินได้เก่งนะครับแต่มันไม่ได้บอกว่าตัวพฤติกรรมของเราถ้าเกิดเราไปทำอะไรที่พลาดนะครับทำที่พลาดนะกรณีสมมติว่าสมมติว่าผมคุณอาจจะหาเงินได้ปีละ สิบบาทยกตัวอย่างนะสิบบาทสิบบาททุกปีแต่บังเอิญปีนี้นะครับนะปีนี้คุณดันไปเสียเงินพันบาทคิดดูพันบาทแล้วมาหารปีละสิบบาททุกปีนะครับจากนี้ไปคุณหาได้ว่าไม่มีตัวเสียเลยได้วันละสิบปีละสิบบาทสิบบาทแต่คุณไปเสียปีที่มันเสียนะครับเสียมากนะครับมันก็จะทำให้เรากลายเป็นหาเงินมาได้ก็หาเงินเก่งด้วยการเอาไปใช้หนี้เขามันก็ไม่ไม่เหมาะนะอันนี้ผมแค่ นะครับถามว่าเอ้ยพูดว่านะครับเส้นลายมือนี้ในช่วงอายุที่อายุสี่สิบนี้นะครับเหมือนจะมีปัญหาอยู่นะครับนะเข้าใจนะถ้าจะลงทุนหรืออะไรกับไทยมีใครกำลังมาชวนร่วมลงทุนคิดดูให้ดีนะครับนะถ้าเกิดจะมีคำว่าหุ้นส่วนนะ ที่กลับมาที่คำถามว่าทำอะไรดีนะครับฉะนั้นลายมือนี้ก็มีค้าขายถ้าเกิดค้าขายต้องค้าขายกับคู่ครองนะนะครับอย่าไปทำกับหุ้นส่วนแต่ถ้าเกิดทำงานเกี่ยวพวกช่างต่างๆถามว่าได้ไหม ถ้าเกิดเป็นรูปแบบของการว่าได้ไหมได้ครับนะครับแต่ปัญหาในมือของขวางเขาเนี่ยหนึ่ง มักจะมีปัญหาเรื่องของคู่แข่งนะครับนะมักจะมีปัญหาเรื่องของคู่แข่งก็คือพอเราจะไม่ทำมันก็ไม่ทำหรอกนะครับแต่พอเราไปเปิด <laughs> เปิดตามอีกนะฉะนั้นสำคัญบางทีบางท่านนะครับ บางทีอ่ะนะถือว่าเกิดทำธุรกิจอะไรเนี่ยอันนี้นะครับถือว่าโดยรวม นะถ้าเกิด งานเกี่ยวข้องกับพวกวัตถุมงคลนะได้ไหมอันนี้ได้นะครับเกี่ยวข้องกับวัตถุมงคลนะแต่ก็ต้องดูให้ดีนะของปลอมของแท้นะครับ เกี่ยวพวกงานหมอดูต่างๆการพยากรณ์การพูดการจาได้ไหมอ่าได้ครับนะตัวนี้ครับถือว่าโดยรวมฉะนั้นอาชีพไหนก็ตามในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดไม่มีการลงทุนด้วยการเอาเงินไปล่อเงินนะครับหรือไม่มีความเสี่ยงการเงินนั่นเองนะครับก็ถือว่าทำได้นะครับเข้าใจนะครับฉะนั้นสำคัญก็คือ ช่วงนะครับกับสิ่งที่ชอบนะสิ่งที่ชอบต้องมาก่อน แล้วเมื่อดวงเราชอบก็คือสิ่งที่เราชอบแล้วนะครับช่วงของมันต้องได้ด้วยฉะนั้นในลายมือนี้ช่วงอายุสี่สิบนี้นะครับไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตาม มักจะมีปัญหาได้ง่ายนะครับฉะนั้นควรจะใช้แรงก่อนนะควรจะใช้แรงก่อนนะครับควรจะใช้แรงก่อนคือ รับจ้างนะครับหรืออะไรก็ตามที่ทำงานรูปแบบของว่าถ้าเกิดอาชีพอิสระก็ต้องไม่เป็นเงินที่ไปล่อเงินคือไม่ได้เป็นบางทีบางท่านอยากจะไปกู้เงินมาสร้างบ้านขายอย่างนี้นะครับมันยังไม่เป็นผลสำเร็จนะนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของคำว่าการลงทุนที่จมอยู่พูดง่ายๆคืออายุนี้เป็นการลงทุนที่จมอยู่ครับมันยังไม่ได้เห็นผลชัดเจนนะ โอเคนะครับถามว่าโดยรวมนะครับอาชีพอะไรก็คือสิ่งที่เราชอบนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดให้แนะนำหน่อยมีเส้นครูบาอาจารย์มีเส้นเป้าหมายมีเส้นเรียนรู้ถ้าเกิดงานชอบงานหมอดูหมอดูชอบงานเกี่ยวพวกวัตถุมงคลนะครับเขาว่าเช่าพระรับจักรวากันไปนะครับหรือเป็นกลุ่มของพวกทำเกี่ยวข้องกับงานฟรีแลนซ์ต่างๆอันนี้ทำได้นะครับหรือถ้าเกิดช่วงนี้ไม่มีอะไรทำหรอกนะครับก็ปกติทำงานนั่นแหละนะครับแต่ปีนี้ก็เลยอยากมาค้าขายช่วยเมียอ่านนั่นแหละครับถือว่าโดยรวมนะถ้าเกิดทำกับคู่ครองเอาเป็นว่าโดยรวมนะครับถือว่านะครับเรื่องของคู่ครองเนี่ยนะครับก็ยังเป็นประเด็นในเรื่องของคำว่า คำว่ามีความสำเร็จกับคู่อยู่แต่ว่าเป็นช่วงที่ลายมือของเราค่อนข้างที่จะขัดใจกันได้ง่ายนั่นเองนะโอเคนะครับถือว่าประมาณนี้คลิปไปมีความยาวแล้วนะครับประมาณนี้คร่าวๆถ้าสนใจดูลายมือแบบส่วนตัวนะครับก็ดูแบบมาทักมาต่อไปได้นะครับรูปแบบของออนไลน์แต่ว่า อาจจะมีค่า ค่าครูนะครับดูหนึ่งคนต่อหนึ่งชั่วโมงครับ ประมาณนี้ครับให้คร่าวๆสำหรับลายมือนี้โดยรวมมีความสำเร็จไหมมีนะครับมีความสำเร็จนะครับแต่ว่าต้องผ่านช่วงอายุ สี่สิบถึงสี่สิบสอง ไปก่อนนะครับโดยจากภาพนะครับน่าจะถึงจะพ้นนะครับพอ สี่ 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 ห้า สี่ หก ขึ้นไปนะถือว่าจะมีความสำเร็จได้เช่นกันครับเอาฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณเจ้าของลายมือนะครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ